สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับกระผมเท่านินจาพารวยนะครับ กับหลังจากเลขสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็ได้ออกผ่านพ้นไปแล้วนะครับครับ สูตรทั้งหมดที่ลงไปในคลิปก่อนๆนะครับ ก็มีทั้งถูกและมีทั้งผิดนะครับครับส่วนที่ผิดเราก็ตัดออกไปนะครับครับผมเท่านินจาพารวยก็จะตัดสูตรที่ผิดออกไปนะครับ แต่สำหรับสูตรไหนที่ดังที่ยังเดินดีแล้วก็เดินยาวอยู่นะครับ กระผมก็จะมานำเสนอจะมานำแบ่งปันท่านสมาชิกต่อไปนะครับ อย่างเช่นสูตรนี้นะครับ ปักหลักหน่วยบนนะครับ ปักหลักหน่วยบนสูตรนี้ยังเดินดีอย่างหนาแน่นเลยครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีหลุดนะครับ ย้อนไปปี หกสาม ก็ยังเดินดีนะครับเออครับเดินยาวที่สุดครับสูตรนี้ครับเป็นสูตรที่เดินยาวที่สุดครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนก่อนนะครับ ท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ฝากคำเตือนนะครับครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาของท่าน หรือว่าใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูลทุกๆครั้งด้วยนะครับครับ ครับก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกระผมด้วยนะครับ เท่านินจาพารวยนะครับ ก็จะกลับมานำเสนอท่านนะครับ แบบนี้เป็นประจำประจำนะครับอ่าก็อาจจะห่างๆหน่อยนะครับ ถ้างานยุ่งๆก็อาจจะห่างๆในสองวันสามวันนะครับ แต่ถ้ายามว่างๆผมก็จะแวบมาลงให้ท่านได้ชมกัน สูตรไหนผิดผมก็จะพักไว้ก่อนนะครับ ถ้าสูตรไหนเดินดีไปต่อนะครับ เราไปต่อครับอย่างสูตรนี้นะครับวันนี้จะนำเสนอทั้งสูตรเด่นสามตัวบนที่กำลังเดินดีที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ยังมีเหลืออยู่หลายสูตรที่กำลังเดินดีกำลังเดินต่อนะครับ งวดที่แพ้งวดที่แล้วก็ผ่านฉลุยเลยนะครับ <laughs> บางสูตรก็ผิดนะครับ ก็เราก็งดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็บทสรุปของผมงวดที่แล้วนะครับ ก็มีทั้งสรุปผิดสรุปถูกนะครับอ่าครับ มาว่ากันท้ายคลิปนะครับอันนี้จะนำเสนอสูตรหลักหน่วยบนก่อนนะครับ สูตรนี้เดินดีมากๆ ปี หกสาม หกสี่ นะครับ เดินดียังไม่หลุดมาชมกันเลยครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเก่าแก่นะครับสำหรับ เอฟ ซี เก่ารู้กันดีนะครับครับถามหากันเยอะเลยครับ สูตรหนาแน่นมากแล้วครับ สูตรนี้นะครับเดินดีที่สุดนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกระผมเท่านินจาพารวยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกระผมเอาไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้ไว้แบ่งปันแนวทางซึ่งกันและกันนะครับช่องของกระผมก็ไม่มีโฆษณาอะไรหรอกครับเพราะว่ามัน สมัคร Google AdSense ไม่ผ่านนั่นเองนะครับ แต่ใจรักครับก็ให้ด้วยใจแบ่งปันด้วยใจนะครับ <laughs> ครับมีเอาไว้แบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับก็ฝากท่านสมาชิกใหม่กดติดตามเอาไว้ผมมีข้อมูลอะไรดีๆผมจะมาแบ่งปันท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเด่นบนสองตัวเด่นบนสามตัวนะครับปักสิบปักหน่วยทั้งบนทั้งล่างมีครบรูปแบบนะครับมาว่ากันเลยครับเด่นบนสูตรนี้นะครับ อ่าครับเลขที่ออกนะครับ ศูนย์ อ่าสี่ห้า อ่าศูนย์สามเจ็ดนะครับเลขก็จะออกวนๆเวียนๆอยู่อย่างนี้แหละครับ มันไม่ไปไกลกันแล้วครับงวดที่แล้วก็ออกสามเจ็ดสองนะครับงวดนี้ก็แคดแลดมาอีกแล้วครับศูนย์สามเจ็ด <laughs> มันไม่ไปไหนครับมันวนๆเวียนๆอยู่แค่นี้ครับเราก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่าก็ไปตามสูตรไปตาม สถิติตามความน่าจะเป็นนี่แหละครับอ่ามาว่ากันต่อเลยครับสูตรนี้ครับผมจะจัดให้ครับสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีนะครับสั้นสมาชิกใหม่ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามานะครับเป็นสูตรหลักหน่วยบนที่เดินดีที่สุดนะครับปีหกสามปีหกสี่ได้สูตรไปแล้วเอาไปย้อนดูเลยครับ อันนี้ให้ใช้หลักพันนะครับ หลักพันบวกกันสองครั้งนะครับหลักพันบวกหลักพัน แล้วก็มาบวกกับหลักสิบบนนะครับ บวกกับหลักสิบบนนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับหลักพันก็คือ ห้านะครับนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเลขที่ออกก็คือ อ่าสี่ ศูนย์สี่ห้านะครับศูนย์สามเจ็ดนะครับ ข้างล่างออกเก้าห้าเราไม่เกี่ยวกับข้างล่างครับเราใช้แต่ข้างบนนะครับรางวัลที่หนึ่งครับใช้แต่รางวัลที่หนึ่งพูดผิดประทานอภัยนะครับ พันบวกพันก็คือห้าบวกห้าได้สิบนะครับแล้วก็มาบวกกับหลักสิบบนคือสามก็ได้สิบสามนะครับได้สิบสามนะครับ ได้สิบสามครับวันนี้ก็เอาสามมาวางเลยนะครับอพอบวกได้สิบสาม ครับห้าพันบวกพันก็คือห้าบวกห้าได้สิบมาบวกสิบบนเลขสามก็เป็นสิบสามนะครับก็เอาสามมาวางแล้วครับป้องนะครับนี่ครับ สามนะครับบวกสี่คงที่นะครับบวกสี่คงที่เป็นเจ็ดนะครับ บวกสองคงที่อีกนะครับเป็นเก้านะครับ แล้วก็บวกหนึ่งไปเลยครับศูนย์นะครับหนึ่งนะครับสองนะครับ นี่ครับงวดต่อไปนะครับงวดต่อไป งวดต่อไปนะครับอันนี้นะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับครับเลขที่เราทำได้ก็คือใช้หลักพันบวกหลักพันบวกหลักสิบบนนะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกสามเป็นสิบสามนะครับเอาสามวางป้องนะครับสามบวกสี่เป็นเจ็ดบวกสองเป็นเก้าแล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งมานะครับก็จะได้สามเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองในงวดต่อไปนะครับครับสำหรับงวดที่ผ่านมาครับเลขที่ออกนะครับ เดิมๆครับศูนย์นะครับ อ่าสามเจ็ดนะครับนี่ครับมันวนวนเวียนเวียนนะครับแต่ก็ติดครับนี่ครับหลักหน่วยเจ็ดปังนี่ครับ นะครับเอาไปดูเลยครับท่านสมาชิกครับท่านสมาชิกท่าน เอฟ ซี นะครับถ้าหากว่าท่านได้สูตรนี้ไปแล้วนะครับก็เอาไปย้อนดูนะครับปีหกสี่ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับแล้วก็ปีหกสามย้อนขึ้นไปนะครับเดินดีที่สุดแล้วครับสูตรนี้เหนียวแน่นที่สุดนะครับแต่สูตรอื่นๆที่ผมเอามาชนนั้นนะครับงวดที่แล้วนะครับเหงาไปเลยครับเพราะว่าชนเหลือเก้าตัวเดียวนะครับไปเลยครับ <laughs> เก้าไปอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ <laughs> ครับอ่าแล้วก็ อย่าลืมนะครับผมมีเลขเด่นสามตัวนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับมีเด่นสามตัวที่เดินดีที่สุดครับยังมีมาอีกสองสูตรนะครับเดินยาวมาตลอดเลยนะครับสูตรนี้ เอฟ ซี เก่านะครับสมาชิกเก่าแก่ของเรารู้ดีและถามกันหาเยอะที่สุดเลยนะครับถามหากันมากครับอ่าครับ นี่นะครับอันนี้ปักหลักหน่วยบนนะครับปักหลักหน่วยบนนะครับ งวดที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับทำแล้วนะครับ พันบวกพันนะครับได้สิบนะครับมาบวกกับสิบบนนะครับเป็นสิบสามนะครับสามเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับอ่าแคปเอาไว้ตรงนี้แคปไว้ครับวิธีทำก็บอกแล้วนะครับท่านสมาชิก เอฟ ซี ใหม่อ่าครับต่อไปเป็นเลขเด่นสามตัวนะครับที่ยังเดินดีครับ เอาละครับเอาละครับอ่าเลขเด่นสามตัวที่ยังเดินดีนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ สูตรนี้นะครับก็เดินดีเหนียวแน่นเลยทีเดียวครับนะครับ นะครับเจ็ดสองนะครับติดเจ็ดนะครับแปดหกหนึ่งติดหกนะครับ อ่านะครับห้าหนึ่งเจ็ดติดหนึ่งนะครับเจ็ดสองห้าติดเจ็ดนะครับสองหกหนึ่งติดหนึ่งนะครับเจ็ดห้าศูนย์ติดศูนย์ครับ สี่เจ็ดห้าติดห้าครับเก้าสามห้าติดสามครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งติดหนึ่งครับ สามเจ็ดสองติดสองครับงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ศูนย์สามเจ็ดติดเจ็ดครับงวดต่อไปครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับท่านสมาชิกใหม่หรือว่า เอฟ ซี ใหม่ที่ยังไม่ได้สูตรนี้เดี๋ยวกระผมจะกระซิบให้นะครับ <laughs> อย่าเพิ่งไปไหนครับอีกสองสูตรเลยทีเดียวครับ <coughs> ประทานอภัยครับ อ่างวด วันที่ สิบหกพฤศจิกายนนะครับ สูตรนี้ทำได้สาม สี่ ห้านะครับอ่าสาม สี่ ห้า ครับสาม สี่ ห้าก็คือทำยังไงนะครับ ทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้วิธีทำนะครับอ่าครับนี่ครับงวดต่อไปนะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับเลขทำได้สาม สี่ ห้านะครับสูตรเด่นสามตัวนะครับท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับมาตัวนะครับยังเดินดีไม่หลุดครับงวดที่แล้วก็ผ่านฉลุยงวดต่อไปก็น่าจะผ่านฉลุยนะครับ <laughs> อันนี้ว่าไปตามหลักการทางสถิตินะครับถ้ามันไม่ผ่านก็อย่ามาว่ากันนะครับ <laughs> อ่าครับวิธีทำอยู่ตรงนี้ครับวิธีทำอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีทำของสูตรนี้นะครับก็คือนะครับ วิธีทำของสูตรนี้นะครับให้ท่านใช้นะครับเลขสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลยแล้วครับกับงวดที่แล้วนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือสี่ห้าแปดนั่นเองครับ ให้ท่านนำหลักร้อยนะครับ นำหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งลบด้วยหนึ่งนะครับลบด้วยหนึ่ง งวดนี้ก็เท่ากับให้เอาสี่ลบหนึ่งนะครับ ครับสี่ลบหนึ่งเหลือสามนะครับก็วางสามป้องเลยครับสาม สี่ ห้าอ้าวครับแคปไว้ครับท่านสมาชิกที่เข้ามารับชมช่องเท่านินจาพารวยใหม่ๆแคปไว้เลยนะครับเท่านินจามีสูตรดีๆมีสูตรที่เดินยาวยังไม่หลุดอีกหลายสูตรที่จะมานำแบ่งปันมานำเสนอท่านนะครับครับอย่าลืมกดติดตามกระผมเอาไว้นะครับเพราะว่ากระผมลงข่าวสารไปปุ๊บท่านก็จะเห็นป้องเด้งขึ้นมาเลยครับ <laughs> อ่าครับนี่ครับแคปไว้เลยนะครับวิธีทำคือให้ใช้หลักให้ใช้เลขสามตัวนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับครับ เลขที่ออกสี่ห้าแปดนะครับก็ให้เอา เลขสี่นะครับลบด้วยเลขหนึ่งนะครับเอาหลักร้อยลบด้วยเลขหนึ่งนะครับมันก็จะได้สาม สี่ ห้านะครับอ่าแคปไว้ครับนี่ครับแล้วผมก็เอามาวางตรงนี้ให้แล้วครับสาม สี่ ห้าในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอ่าอันนี้เด่นสามตัวนะครับอันนี้เด่นสามตัว อ่ะต่อไปยังมีนะครับยังมีประธานอภัยนะครับ อ่าครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้นะครับมาแล้วครับมาแล้วครับอันนี้ก็สามตัวอีกนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเด่นนะครับเด่นท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับสามตัวมาตัวเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับอ่าดูเลยครับอันนี้นะครับเดินยาวที่สุดนะครับท่านจะย้อนไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดูก็ได้นะครับท่านได้สูตรไปแล้วเอาไปย้อนดูเลยนะครับท่าน เอฟ ซี นะครับที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ใหม่ๆเข้ามาใหม่ๆนะครับ รับชมกันไว้นะครับเพราะว่า เอฟ ซี เก่านั้นได้สูตรไปแล้วครับได้วิธีคิดไปตีพุงสบายๆแล้วครับงวดที่แล้วก็ผ่านฉลุยนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับยาวมาเลยครับเข้ามาทุกงวดนะครับติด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 นะครับดูเลยครับอันนี้เพื่อย่นระยะเวลาให้เร็วขึ้นนะครับก็ผมจะย่นระยะเวลาให้เร็วขึ้นนะครับนะครับสามศูนย์เจ็ดหกศูนย์สาม ห้าสามแปดนะครับสี่สองสอง สองเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดนะครับ สองเจ็ดสองนะครับ ห้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสองนะครับแปดหกหนึ่งนะครับดูนะครับติดทุกงวดนะครับติดทุกๆงวดเลยสูตรนี้แข็งแรงที่สุดครับ <laughs> แล้วก็ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เจ็ดสองห้านะครับ สองหกหนึ่งนะครับเจ็ดห้าศูนย์นะครับ สี่เจ็ดห้านะครับ เก้าสามห้านะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็สามเจ็ดสองนะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับทำได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับออก ศูนย์สามเจ็ดนะครับอ๋อครับเดี๋ยวผมจะกระซิบให้ฟังนิดหนึ่งนะครับสูตรนี้ปกติเดินมาที่สิบหน่วยนะครับสิบหน่วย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 มาเลยครับตั้งแต่ต้นปีนะครับสิบหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วยติดมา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 ตลอดครับพอมาถึงงวดนี้ครับ เปลี่ยนทิศทางเดินครับผมนี่แหละครับทำให้บทสรุปบทสุดท้ายที่จับคู่ชุดของกระผมผิดพลาดไปนะครับเออครับงวดนี้ผมสรุปหกสามเจ็ดสามมันก็ออกสามเจ็ดสองนะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับผมสรุปนะครับห้าศูนย์ห้าเก้านะครับ ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ออก ศูนย์สามเจ็ดนะครับไปหลักร้อยอีกนะครับไปหลักร้อยสองครั้งแล้วนะครับครับเดินมาตั้งแต่ต้นปีนะครับไม่เคยเกเรนะครับก็มาเกเรไปสองงวดครับ <laughs> ครับงวดเนี่ยครับสามสี่ห้านะครับออกสามเจ็ดสองไปหลักร้อยนะครับงวดที่ผ่านมาได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับออกสามศูนย์สามเจ็ดไปหลักร้อยนะครับงวดต่อไปครับงวดต่อไปนะครับกระผมมั่นใจว่ากลับมาที่สิบหน่วยแน่นอนนะครับมั่นใจนะครับตามหลักการทางสถิติตามความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับให้ท่านสมาชิกนะครับใช้ดุลพินิจของท่านในการตัดสินใจนำสูตรไปใช้ทุกๆครั้งด้วยนะครับครับโปรดใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับมันก็คือสูตรมันก็คือแนวทางเท่านั้นนะครับมันจะผิดเวลาไหนเราไม่รู้นะครับสูตรเดินดีแค่ไหนก็ย่อมมีวันผิดนะครับท่องเอาไว้ครับ <laughs> ครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสูตรนี้ได้ห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดนะครับอันนี้ประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับห้าหกเจ็ด ส่วนสูตรทางด้านซ้ายมือนี่ก็เดินดีมาครับเดินดีมาตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวครับเนี่ยครับติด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 มาเลยครับสูตรนี้ก็ติดมาตลอดครับนี่ครับติดมาตลอด ทีนี้มาพลาดตรงไหนนี่ครับ มาหักหลังเราตรงนี้ครับเห็นไหมครับแวบเลยครับได้หกเก้าศูนย์นะครับออกสามเจ็ดสองผิดไปเลย แต่ว่างวดที่แล้วครับกลับมาเยือนเราอีกแล้วครับครับงวดหนึ่งพฤศจิกายนนะครับเลขที่ออก ศูนย์สามเจ็ด ทำได้สี่เจ็ดแปดเขากลับมาแล้วครับเขากลับมาแล้วครับติดเจ็ดนะครับ งวดต่อไปนะครับสิบหกพฤศจิกายนนะครับสูตรนี้นะครับได้หนึ่งสี่ห้านะครับทำได้หนึ่งสี่ห้านะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับวิธีทำอยู่ใกล้ๆนี่แล้วครับ <laughs> ครับสูตรนี้ทำได้ห้าหกเจ็ดนะครับอ่าสองสูตรนี้ชนกันที่เลขห้านะครับแต่ว่าตัวชนถ้าไม่มาก็คนละฝั่งมาหากันก็อาจจะเป็นได้นะครับก็ให้ท่านสมาชิกพิจารณากันเอาเองครับมาดูวิธีทำสูตรครับนี่ครับอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ สูตรซ้ายมือนะครับให้ท่านใช้หลักแสนบวกหนึ่งนะครับสูตรทางซ้ายมือนะครับใช้หลักแสนบวกหนึ่งงวดนี้ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับหนึ่ง บวกสามเป็นสี่บวกสองเป็นอ่าบวกบวกสามเป็นสี่แล้วก็บวกหนึ่งเป็นห้านะครับได้หนึ่ง สี่ ห้าส่วนสูตรทางขวามือนะครับทำได้ห้า หก เจ็ดนะครับให้ท่านใช้หลักแสนบวกหลักพันนะครับก็คือศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับห้า หก เจ็ดครับ ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านสมาชิกนะครับท่านใดที่สนอกสนใจแนวทางของกระผมแนวทางแบบนี้นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับฝากท่านช่วยกดติดตามเอาไว้นะครับเพราะว่าผมจะค่อยทยอยมาแบ่งปันท่านไปเรื่อยๆนะครับเว้นสองวันมั่งสามวันมั่งนะครับถ้าผมว่างๆผมก็จะแวบลงให้บ่อยๆนะครับครับก็ฝากท่านไว้นะครับสำหรับท่านสมาชิกทั้ง เอฟ ซี เก่าทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะครับอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันนะครับการคำนวณของกระผมก็มีทั้งถูกมีทั้งผิดนะครับสูตรไหนผิดผมก็พักไว้ก่อนถ้าสูตรไหนที่ยังเดินดีเดินต่อผมก็เก็บมาให้ท่านสมาชิกได้ใช้กันต่อไปครับสำหรับท่านที่สามถามหานะครับชุดนี้ครับชุดนี้ในงวดที่แล้วนะครับผมได้ให้ท่านได้รับชมไปนะครับก็คือชุดเด่นล่างสามตัวมาตัวนะครับประธานอภัยด้วยนะครับนะครับนี่ครับชุดนี้นะครับ ครับชนเด่นล่างสองสูตรนะครับอันนี้ครับชนเด่นล่างสองสูตรงวดที่แล้วชนเก้านะครับชนเก้านะครับป้องนะครับ เลขออกเก้าห้านะครับอันนี้ชุดเด่นล่างครับ สูตรชุดนี้นะครับเป็นสูตรของกลุ่มอาจารย์ที่ สายโคราชของกระผมเองครับเป็นเพื่อนรักที่อยู่สายโคราชกลุ่มโคราชนะครับครับยังไงเดี๋ยวผมจะเอาเอาสูตรมานำเสนอท่านในคลิปต่อๆไปนะครับก็ฝากไว้สำหรับท่านที่ถามหาชุดนี้นะครับผมนำมาให้แน่นอนนะครับในคลิปต่อไปนะครับฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระผมเอาไว้นะครับชุดเด่นล่างนะครับชนสองสูตรนะครับได้ตัวเดียวป้อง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 เลยนะครับ <laughs> ครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับครับแล้วก็ขอขอบคุณขอสวัสดีทุกๆท่านครับผม